ออกกำลังกายเนี่ยนะเป็นที่ดี เพราะว่าอาป้านี่นะ 82 แล้ว แต่เคยอ้วนมาก่อน แล้วเคยทำอะไรไม่ค่อยได้หลายอย่าง เช่นอย่างที่เอาเข่าขึ้นมาใส่ถุงเท้าไม่ได้ แล้วก็ตัดเล็บขาไม่ได้ แล้วก็สตังตกลงไปในพื้นก็เก็บไม่ได้ ต้องให้คนหนึ่งเขาช่วยเก็บ วันหนึ่งเราก็คิดออกมาได้ว่าเราควรจะต้องออกกำลังกายนะกำลังกายเนี่ยสำคัญ ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยคงจะ ไม่ดีแน่ ถ้าคุณทำเหมือนป้านี่ รับรองว่าคุณจะร่างกายแข็งแรง แล้วก็ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเสียทอง แต่คุณต้องเสียเวลา 15 นาทีต่อ 1 วัน แต่ทุกเช้าคุณต้องทำท่าที่หนึ่งนะ ยกขานี้ขึ้นมา แล้วยันลงไป นะ 20 ครั้ง นะ 20 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนขาซ้าย ก็ 20 ครั้งเหมือนกันนะไปอย่างนี้เรื่อยๆ 20 ที แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็เอาขาขึ้นมาอย่างนี้ งอขึ้นมา 20 ทีเหมือนกัน 20 ที ตอนเช้านะอยู่ในเตียง คุณจะทำได้ง่ายๆเลย นะ แล้วก็เปลี่ยนขาซ้าย 20 ทีเหมือนกัน นะ 20 ทีเสร็จ แล้วคุณก็จะทำขาอย่างนี้ 20 ทีเหมือนกัน นะ สองข้างนะ ทำสองข้าง แล้วเสร็จแล้วคุณก็ทำอย่างนี้หมุนขา ข้างละ 20 ที เนี่ยโยหมุนไปอย่างนี้ 20 ที แล้วก็หมุน 20 ที เรื่องขาเสร็จแล้ว ทีนี้คุณก็ทำมือ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วทำให้พุง ทำให้ไหล่ ทำให้ทุกอย่าง มันจะดีขึ้น ขึ้นมานี้ 20 ที สุดเลย แล้ว 20 ทีสุด นะอย่างนี้ปั๊บนะคุณจะทำพุงเนี่ย จะหายไปได้ ก่อนนี้อ้วนมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็ลดลงไปเยอะแล้วล่ะ เนี่ย 20 ที แล้วเสร็จแล้วทำอย่างนี้ มือนี่นะ ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็นับ 20 ทีเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 อย่างเนี้ย 20 ทีเหมือนกันนะ แล้วเสร็จแล้วคุณก็ทำมืออย่างนี้ 20 ที หมุนข้อมือนะ 20 ที หมุนได้20 ทีเสร็จแล้วคุณก็ทำอย่างนี้และ20 ทีเสร็จแล้ว แล้วคุณก็มาอย่างนี้เอาขาตั้งขึ้น เอาเข่าตั้งขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วมือนี่ต้องวางอย่างนี้ แล้วคุณจะทำอย่างนี้20 ทีเหมือนกันนะ1 2 3 4นะและ20 ทีเสร็จแล้ว แล้วคุณก็เอาลง คุณก็ได้เอามือขึ้นจับเตียงนะจับเตียงไว้คุณทำเหนื่อยแล้วอาจจะอายุมากคุณอาจจะ ขึ้นลำบากคุณอาจจะนี่ลำบากคุณก็จับเตียงนั่นมีเตียงจับปั๊บคุณจะขึ้นมาอย่างนี้เลยง่ายนะไม่ต้องเสียเวลาเยอะแล้วก็คุณมีเวลานิดหน่อยคุณก็สามารถจะทำออกกำลังกายนี้ได้อยู่ในห้องของเรานี่แหละในเตียงเรานี่แหละเสียเวลาหน่อยนึงคุณทำอย่างนี้ทุกวันคุณลองทำเหมือนป๊าทำตามป๊าคุณก็จะได้แข็งแรงเหมือนป๊าแค่นี้แหละ